สวัสดีค่ะทุกคน เกษตรบ้านทุ่งจ้า มาเด้อจ้าวันนี้จะพากันมาจับปลาเด้อจ้า บ่อเลี้ยงไว้แล้วที่นี่น้ำมันท่วมเนาะปลามันออกไปตอนหน้าน้ำท่วมนี่ตอนนี้น้ำมันลดแล้วมันแห้งแล้ว เราก็เลยจะมากางมองด้วยค่ะทุกคนหว่านแห เอาปลาไปแบ่งกันทำกับข้าวนะจ๊ะถ้าน้ำมันร้อนน้ำมันตื้นแล้วน้ำมันร้อนนะปลามันก็จะตายเนาะ เดี๋ยวหว่านนะมาดูกันว่าเราจะหว่านแหได้จักตัว ดักมองได้จักตัวด้วยค่ะพี่น้อง มีหมด3สระนะคะ เดี๋ยววันนี้เราเอา EP นี้เราเอาสระนี้ก่อนเนาะว่าเราจะได้แค่มากไหม ไปจะไปดูเขา หว่านแหจับปลากันเนาะปลาในบ่อนะจ๊ะเพื่อนๆทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็จะตายค่ะถ้าน้ำมันแห้งเนาะ ไปค่ะเกษตรบ้านทุ่งนะจ๊ะ ชีวิตบ้านทุ่งชีวิตบ้านๆเนาะเราเอามันเพื่อนๆไอ้ปลาน่ะได้ไม่เยอะหรอก นี่ อันนี้ไปเอาปลาได้จ้ะ อยู่บนบกนี่มันเหยียบหอยกาบเลย นี่พี่นิ้วมาจับ ป้าบตุ๊บนี่ยิบยิบยิบเร็ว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 วิ่งวิ่ง อย่าเดี๋ยวมันก็หล่นลงน้ำอย่างนั้นนะปลามันจะดิ้นหล่นลงน้ำ ปลาขาวมันตายง่าย ช่างมันสิลูกโน่นพี่น้องนุ่มชอบผจญภัยนะมันจะได้ รู้หมดทุกอย่าง
ก็เหมือนตรงนั้นแหละ
คอยดูมันจะขำไหมเอา หนูหลบลูกโป่งจะเวียง ปาบ ต่ำมองไงอ๋อ เดี๋ยวไม้ตำพี่นิ้ว ไปลงไปกับพ่อหน่อย ลุงโป่งจะนั่งเฉยๆไว้ไหนมันไม่ได้ลึกอะ อุ้ย เอ้ยค่อยๆลงนะไม่ลึกแล้วลูกสวบลงไป <laughs> ตกใจ
นู่นไปจับ
นู่นไปจับไปจับ ได้ไหมออส นี่เด้อจ้ะ มือกลางมองของเรา ได้ปลาสองตัว <laughs> เมื่อคืนนี่สองเขียดได้เขียดตัวหนึ่ง เช้านี่เองดักมองนี่ปลาสองตัวแล้วสามตัวสี่ตัว <laughs> เองหาปลาแบบนับจำนวนได้น่ะคนอื่นเขานับไม่ได้แต่เองนับได้ <laughs> อันนี้มือหว่านแหค่ะพี่ท่านผู้ชม เดินไปสิลูกได้ที่กลางที่พี่ออสกลางเขาเรียกมอง แต่ถ้าเป็นคนทางภาคกลางทางบ้านพ่อเขาเรียกตะข่าย นี่อันนี้แหลูกโป่งไว้ได้ไหมพี่ถิต
ยังจับไม่ได้
<laughs> นู่น โอ้ออสดักขนาดนั้นยังไงมันก็ต้องได้วะ ดักจนไม่มีบอลรอด ไหน ได้อีกแล้ว โยนทิ้งลูกมันติดมองอย่าไปใส่อย่างนั้นดิ
ดูหายเป็นช่องเลย
นั่น โน่นก้อนนะมาหาลูกโป่งนู่นเร็วนู่นนู่นมาทางนี้สิโทรศัพท์หมดวันนี่เร็วพี่นิว
ไหนไหนไหน
นี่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 หยิบใส่เข่งเอาวางเข่งไว้ไม่ต้องเอาลงไปนั่นแหละ ใส่เข่งเลย ได้แล้วเด้อจ้าพี่น้องมีแต่ปลาขาว มีอีก โยนทิ้งลูกระวังเหยียบมันบาด นู่นไปไล่ปลาให้พี่ออสดิไล่ปลาติดมอง นี่เด้อจ้ะ
โอ้
เขาเรียกว่า
มีสมวกเลย
ไม่ได้เอามันเลยล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยเอาสนุก <laughs> เปียก <laughs> ติด
โอ้ก็ติด
ใครเคยใส่หมวกลงมันก็เปียกแล้ววะ
น้ำไม่ได้ อยู่นี่แหละ
มันเป็นตะลิงพักนู่นลุงโป่งจะได้ปลาดุกใหญ่แม่ซูมเลย
จมแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยกระเทินปวดอุ้ย ได้ไหม
ได้ไหม
มาล่างนี่ก่อน
เอ็งลากก่อน <laughs> เสียงเจ้าของหอบ
อ๋อพอหักเลย
<laughs> นะเพนว่าคนล่ามากกว่าวะ
โชว์โชว์โชว์ปลาดุก
โชว์โชว์โชว์ปลาดุกตัวใหญ่
บ่อยาง
ปลาดุกเรานั้นจับได้บอตกนะ
มายืนมาเดี๋ยวลุงจับอีก
เย็นไป ตัวเองมือยาวกว่าน้อง ถือได้ดีห่างๆตัวน่ะเดี๋ยวมันดิ้นปักปลาดุกเลยตัวยังใหญ่เนาะ
รับหน่อย
ถือห่างตัวลูก
เอาหน่อย
นี่ วาย วายไอ้ดุกเราเพื่อนๆเอ้ยนี่ ยังคัก ตัวยังใหญ่นี่ หว่านแหหว่านแห หว่านแหในบ่อได้ปลาดุกตื่นเต้นใหญ่เลยเอง เพราะปันเราไปหว่านในสายไหน
แล้วก็ไปหาจับติดเอา ดีใจใหญ่
<laughs> ดีใจใหญ่เลยไอ้ปลาที่เลี้ยงไว้เนี่ย
ที่เลี้ยงไว้นะ ปลาขังไว้แท้ๆว่ะ
ปลาขังไว้แท้ๆสู่จับได้สู่ดีใจใหญ่ ส่วนมองนั้นตอนนี้ก็ยังเงียบสงัดอยู่นะคะเพื่อนๆมองหาอยู่ว่าปลาจะมาตอนไหน <laughs> มองนั่นก็กำลังมองหาอยู่นะคะว่าปลาจะมาตอนไหน
นั่นน่ะมัน เห็นคนพุทธตัวเดียว
เสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงกา
วานไม้วานไม้
อันนี้ถ้าวิทย์เป็น สูบวิทย์จับเอานี่จะได้หลายกว่านี้ดอกเพื่อนๆ ปลาน่ะหลายอยู่แต่ว่าถ้าหว่านแหมันก็จะได้น้อยนิดนึงเนาะ
มากเลยปลาอยู่ในไม้นู่นมากิน
ปลาหลายจนตอนนั้นเอามาปล่อยเลี้ยงตั้งเยอะที่นี่น้ำมันท่วมมันออกไปก็น้ำหมดเพื่อนๆเลย ตั้งหลายนี่ลงทุนลอกคลองหมดเป็นแสน ได้เลี้ยงปลาได้ปลาได้ไม่พอ200 แสนสาหัส แสน
ได้แสนตัวแต่ว่ามันได้กินได้ตัว
แสนสาหัสออกไปบนอื่นหมดเลยน้ำท่วม น่าเวทนา
ไปหว่านไปช่อนใหญ่แต่ไปสิ
กันไหน ไป เดี๋ยวเราจะย้ายที่จะหว่านด้วยค่ะเพื่อนๆที่นี่เองได้ปลาดุกเราตัวหนึ่งบ่อนี่ มองเราก็กางไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหว่านสระนุ่มปลาช่อนหลายด้วยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปหว่านปลาช่อนเนาะ